ร่วมมือร่วมใจร่วมแรง ความสำเร็จอยู่ไม่ไกล <laughs> อยู่ตรงนั้นเอง
ใหญ่
ปล่อยเชือก ย้ายนะครับ ย้ายเรือหาตำแหน่งเพื่อจะลงตอม่อนะครับ อันบารักัต <laughs> นี่ครับ เราจะดึงเชือกที่ล้อมใต้ท้องเรือลำเล็ก ให้เรือพลิกนะครับ เมื่อวานก็ทำแบบนี้แหละ <laughs> แต่จมทั้งลำ ดีลากขึ้นมาได้ ขนาดหินนะครับ ทุ่น เป็นปูน ใหญ่ ยกหนักอยู่เหมือนกัน Lucut dak, Fal? อย่ายืนผิดท่านะ โอเค หลุดพอดี ก้อนที่สองนะครับ อย่ายืนท่านั้น อันตรายบนเรือ
ปล่อยไว้สบาย
ไม่ได้ ไม่ได้เหมือนกัน มันจะพลิก มันจะตกเรือ ไม่เป็นไร
นี่ นี่ นี่
เคลียร์วัชพืช Oh, tali gapo tu? Toko-toko. เอามาได้นะ เก็บไว้ได้นะ
เร็วเร็ว
Oh, ada pisau lah ni. Aduh. <laughs> เดี๋ยวนี้พกมีดเดี๋ยวนี้ Aduh.
นี่ เดี๋ยวไปเลยนี่
โอเค เราจะเคลียร์ขยะ อีกครึ่งชั่วโมงเที่ยง <laughs> ไม่ร้อนเหรอ ยกสมอขึ้น ทุ่นไม่ใช่สมอ เอวพังเหรอ ตอนนี้เที่ยงนะครับ ลมเย็นดีแต่ลมแรง ไม่เหมาะกับการทำงาน เดี๋ยวจะลากขึ้นไปข้างหน้านะ ผมลากฝั่งนี้ในน้ำ ส่วนฝั่งนู้นลากจากบนฝั่ง แล้วก็แบ่งส่วนกระชังก่อน มันลากไม่รอด มันทั้งแถบนี้ลากไม่ออกหรอก ต้องลากทีละส่วน